Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
ที่เจอบ่อยๆก็คือกลัวลูกเรียนไม่ทัน เดี๋ยวเด็กเรียนไม่ทันนะ เดี๋ยวลูกเรียนไม่ทันนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในประเด็นเนี้ยแม่มองว่าเด็กทุกคนนะคะ คือเขามีความพร้อมที่จะเรียนแตกต่างกัน เด็กบางคนก็พร้อมที่จะเรียนตรงเนี้ยในวัยนี้ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะทำอย่างนี้ในตอนเนี้ย คือเราต้องเชื่อมั่นในตัวลูกอะค่ะ ว่าอีกหน่อยเดี๋ยวลูกก็ทำได้ เราแค่ให้กำลังใจเขา แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน
ห้องเรียนฟ้ากว้าง การศึกษาที่ไม่มีวันสิ้นสุด กับดิฉันสกาวรัฐวงศ์มั่นกิจการ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการห้องเรียนฟ้ากว้างค่ะ อยู่กับแม่หญิงสกาวรัฐวงศ์มั่นกิจการที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม นะคะ พูดคุยกันในประเด็นการศึกษาค่ะคุณผู้ฟัง ในวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะชวนคุยชวนฟังจากคุณแม่บ้านเรียนที่จัดการศึกษาให้กับลูกของตนเองในรูปแบบโฮมสคูล และคุณแม่เองก็กำลังศึกษาเป็นนักศึกษาในระดับปริญญาโท ซึ่งมีโปรเจกต์งานวิจัยเกี่ยวข้องกับรูปแบบการเรียนรู้ที่คุณแม่กำลังดำเนินการให้กับลูกของตนเองด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งคุณแม่ได้นำประเด็นการศึกษาโดยครอบครัวสำหรับ Generation Alpha หรือว่า Gen Alpha เรียกว่าเป็นเด็กที่เป็นเด็กยุคใหม่ที่เกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆรอบตัวทีเดียวค่ะ คุณแม่ก็นำมาเป็นข้อมูลศึกษาเรียนรู้ด้วยเช่นกัน เพราะว่านอกจากจะเป็นรูปแบบการเรียนรู้หรือมุมคิดจากการเลือกทำโฮมสคูลแล้วนะคะ ยังแบ่งปันเรื่องของแวดวงสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมการศึกษาด้วยค่ะคุณผู้ฟัง จังหวะของการเรียนรู้เราไม่ได้เรียนรู้แค่กับครอบครัวและกับลูกเท่านั้นแล้วนะคะ เจนต่างๆจนกระทั่งเจนอัลฟาเกิดมาในยุคที่มีเรื่องราวของเทคโนโลยีเกิดขึ้นมากมาย คือเด็กๆกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีกันเลยทีเดียวนะคะ เราก็เลยน่าจะต้องมีมุมเรื่องของการศึกษาว่าจะให้ Gen X Gen Y เรียนรู้ไปกับ Gen Alpha เติบโตกันไปในโมเมนต์ความเป็นครอบครัวได้อย่างไรบ้างนั่นเอง วันนี้ก็เลยชวนแม่นุ่นค่ะ คุณณฐาธาดากิติชัยนะคะ มาร่วมกันพูดคุย ซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องภูมิใจค่ะ เด็กชายณฐกรธาดากิติชัยนั่นเองนะคะ สวัสดีแม่นุ่นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หญิงค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อณฐาธารากิติชัยนะคะ แม่นุ่นค่ะ บ้านเรียนน้องภูมิใจนะคะ ตอนนี้จัดการศึกษาบ้านเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครค่ะ แล้วก็ตอนนี้ศึกษาอยู่ระดับปริญญาโทค่ะ ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สาขาวิชาพุทธบริหารการศึกษาค่ะแม่หญิง
อ่า ฟังทั้งจาก เอ่อ เรื่องราวของความเป็นโฮมสคูลนะคะอ่ะคุณแม่จัดการศึกษาให้กับน้องภูมิใจด้วย รวมถึงตนเองก็เรียกว่าเป็นนักศึกษาอยู่ด้วยใช่ไหมคะแม่นุ่น
ใช่ค่ะ
และเป็นประเด็นการศึกษาที่เราชวนคุยกันวันนี้เลยค่ะ คุณผู้ฟัง เพราะว่าการเลือกในวิถีการศึกษาของแม่นุ่นคือไปเรียนระดับปริญญาโทนะคะ ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สาขาพุทธบริหารการศึกษาค่ะ และในจังหวะของการเลือกทำโปรเจกต์การศึกษาค่ะ คุณผู้ฟัง แม่นุ่นเลือกศึกษาเรื่องของการศึกษาในเด็ก Gen Alpha ค่ะ หรือว่า Generation Alpha นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นประเด็นที่เราจะชวนคุยกันในวันนี้ด้วย เดี๋ยวขอเท้าความก่อน ความเป็นโฮมสกูลในแบบบ้านเรียนน้องภูมิใจ อันนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง แม่นุ่นคิดเห็นยังไงเลือกจัดการศึกษาแนวนี้ให้น้องคะ
ค่ะ อ่า อันนี้ต้องเท้าความไปถึงตอนช่วงโควิดนะคะ อ่า ตอนนั้นก็คือแบบ โอ้โห สุดยอดเลยจริงๆ <laughs> นะคะ คือเราก็ไปค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอะค่ะ แล้วก็คือเหตุผลหลักๆก็คือ เรื่องแรกคือเรื่องของสุขภาพน้องอะค่ะ คือน้องจะไปตอนนั้นช่วงนั้นไปโรงเรียนนะคะ ไปเรียนระดับระดับชั้นประถมประถมวัยอะค่ะ ก็คืออนุบาลอนุบาลสองเอ้ยอนุบาลหนึ่งอะค่ะแล้วน้องก็ป่วยบ่อยป่วยบ่อยมากเลยแล้วเข้าโรงเข้าห้องอ่าไปโรงเรียนเนี่ย สัปดาห์ละสองครั้ง สัปดาห์ละสองวันเองจริงๆค่ะ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรื่องที่สองคือเรื่องค่าใช้จ่ายของการเรียนคือสิ่งที่เราจ่ายไปก็คือประมาณเทอมละเกือบครึ่งแสนใช่ไหมคะแล้วกับโอ้เราไม่ได้ไปเลยไปแค่สองวันอย่างเงี้ยคือมันรู้สึกว่ามันไม่คุ้มและอันที่สามคือสุดท้ายคือเรื่องเรื่องของรูปแบบการเรียนการสอนในโรงเรียนนะคะคือแม่คิดว่ามันยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่คือเขาจะเน้นเรื่องของการเขียนแล้วก็มีการบ้านเยอะมากเลยแล้วก็ระดับอนุบาลนี่คิดว่ามันไม่น่าจะใช่ตรงนี้มันน่าจะเป็นการเล่นมากกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยตัดสินใจไปค้นคว้าหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องของโฮมสกูลค่ะ
ในช่วงนั้นของการหาข้อมูลค่ะแม่นุ่น เราไปเจอข้อมูลเยอะไหม หรือว่ายังมีความกังวลอะไรไหมคะ
เอ่อตอนนั้นก็คือแบบมันก็มีสับสนแล้วก็งงๆอยู่นิดนึงนะคะแม่หญิงคือเหมือนกันคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันทุกบ้านค่ะคือไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงแล้วก็เอ๊ะมันเป็นยังไงนะแล้วมันก็ยังไม่ค่อยที่จะแพร่หลายในประเทศไทยเท่าไหร่นะคะคือสิ่งแรกที่เราควรจะทำก็คือแบบเราจะต้องแบบใฝ่รู้หารู้เองอะค่ะคือเราต้องกับขวนขวายให้ให้ถึงที่สุดอะค่ะต้องมีความตั้งใจค่ะแม่หญิง คิดพูดพูดว่าอย่างนี้ก็ได้เลยนะคะว่าต้องมีความตั้งใจแล้วก็เอ่ออินเทอร์เน็ตมีค่ะไปสืบค้นดูงานวิจัยก็มีเราต้องขยันอ่านค่ะก่อนที่จะทำ home school ได้แม่ต้องขยันก่อนนะคะ <laughs> อันนี้คือเรื่องหลักเลยเราจะให้ลูกเป็นยังไงเราก็ต้องเป็นอย่างนั้นให้ลูกดูก่อนอ่าโอเคแล้วก็ไปศึกษาไปค้นคว้าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เราต้องคิดว่าเราจะจัดแบบไหนคือเราต้องมีแบบแบบแผนของตัวเองก่อนค่ะมีโครงของเราเองก่อนนะคะใช่ค่ะแล้วเรื่องต่อไปก็จะค่อยๆตามมามันจะเป็น step step ค่ะอันนี้ไม่ยากค่ะ อืมค่ะ
อ่าถามถึงอุปสรรคนิดนึงแล้วกันค่ะแม่นุ่นในจังหวะของเลือกตัดสินใจโฮมสคูลละเราเจออุปสรรคหรือว่ากระแสอะไรจากคนรอบข้างหรืออื่นใดไหมคะเจออันนี้จากทางไหนบ้างเดี๋ยวชวนเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะแม่หญิง <laughs> ถ้าถามนี่คือแบบโอ้คือทุกปีจะต้องแบบทุกช่วงจังหวะเวลาของการเรียนการสอนให้จัดการเรียนการสอนให้ลูกนี่ค่ะคือมันจะมีแบบเออไปเจอคนก็จะถามว่าเดี๋ยวลูกไม่มีเพื่อนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแม่ก็คิดว่ามันแม่คิดว่าเพื่อนนะคะมันมีได้หลากหลายวัยถ้าเขาสามารถเข้ากับทุกคนได้หรือว่าเขาคุยกับ เอ่อไม่กลัวคนอะไรเงี้ยค่ะคือเข้าไปคุยกับคนได้ก็คือเราเราคิดว่าอันเนี้ยโอเคแล้วสำหรับครอบครัวแม่นะคะอ่าแม่คิดว่าอย่างนี้แล้วก็อนาคตเนี่ยคิดแม่มองไปว่าอนาคตเนี่ยในอนาคตถ้าเราทำงานเนี่ยเราไม่ได้มีวัยอยู่วัยเดียวเราเลือกไม่ได้ว่าเราจะอยู่กับวัยเนี้ยวัยเดียวเราต้องแบบคุยกับผู้ใหญ่เด็กกว่าอะไรเงี้ยค่ะแม่ก็เลยคิดว่ามันไม่มันไม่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 ได้เป็นอะไรที่น่ากังวลเท่าไหร่เรื่องของลูกไม่มีเพื่อนแล้วอย่างที่สองก็คือที่เจอบ่อยๆก็คือกลัวลูกเรียนไม่ทันเดี๋ยวเด็กเรียนไม่ทันนะเดี๋ยวลูกเรียนไม่ทันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือในประเด็นเนี้ยแม่มองว่าเด็กทุกคนนะคะคือเขามีความพร้อมที่จะเรียนแตกต่างกันเด็กบางคนก็พร้อมที่จะเรียนตรงเนี้ยในวัยนี้แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะทำอย่างนี้ในตอนเนี้ยคือเราต้องเชื่อมั่นในตัวลูกอะค่ะว่าอีกหน่อยเดี๋ยวลูกก็ทำได้เราแค่ให้กำลังใจเขาแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะแม่เชื่อว่าลูกทำได้อะค่ะก็ตัดปัญหาตรงนี้ไปได้ค่ะเยอะเลยค่ะ <laughs> อีกอย่างคือเอ่อความมั่นใจของพ่อแม่ที่จะทำโฮมสคูลอะค่ะเราต้องมีความมั่นใจในในระบบในรูปแบบของเราอะค่ะแล้วก็เชื่อมั่นในในวิถีทางโฮมสคูลค่ะอันนี้คือแม่แม่เชื่ออย่างนี้ค่ะว่าลูกเราทำได้แล้วก็มันมันเป็นสิ่งที่ดี
จากจังหวะของการสื่อสารที่แม่นุ่นบอกมาเป็น keyword สำคัญเลยนะคะคุณผู้ฟังคือความเชื่อมั่นนั่นเองเชื่อมั่นทั้งในตนเองเชื่อมั่นทั้งในตัวลูกค่ะแล้วเราจะก้าวไปในเส้นทางที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะสมกับเราที่สุดได้อย่างสุขสบายใจนั่นเองนะคะอ่ะจังหวะของการเรียนรู้ที่เลือกทำโฮมสคูลมาน้องอายุสิบขวบแล้วอยากให้แม่นุ่นช่วยแบ่งปันในมุมของความสำเร็จหรือว่าสิ่งที่เราเห็นในพัฒนาการของน้องจากที่เราได้โฮมสคูลมาช่วยแบ่งปันนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะเอ่อสิ่งที่ได้จากโฮมสคูลนะคะเอ่อรู้สึกว่า หลักๆเลยคือความสุขของลูกค่ะ ลูกมีความสุขมาก คือเด็กนะคะ ได้อยู่กับพ่อแม่ก็มีความสุขดีแล้ว ยิ่งได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับพ่อแม่นี่ เขาจะแบบสุขใจ <chuckles> สุขใจมากๆเลยค่ะ แล้วแล้วเขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบ เขาจะจดจำ จดจำแล้วก็เรียนรู้แล้วเขาสามารถที่จะเอาไปใช้ต่อในอนาคตได้อะค่ะ คือเขาทำ คือเขารู้สึกว่าเขาเป็น learner ค่ะ คือไม่ใช่ student นะคะ คือเป็นผู้ผู้ที่เรียนรู้อะค่ะ คือใฝ่หาความรู้ได้ คือเราจะรู้เลยว่าลูกเราเนี่ยเป็นคนยังไง ในบริบทของของลูกเราคือของครอบครอบครัวเราอะค่ะ มันก็จะทำให้เรารู้ได้ตรงนี้ว่าเขามีนิสัยยังไง เขาเป็นคนที่ชอบสงสัยค่ะแม่หญิง น้องภูมิใจคือชอบสงสัยแล้วเขาก็จะค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตัวเอง อันนี้คือคือแม่คิดว่าอันนี้คือสิ่งที่ทางครอบครัวเราได้ตรงนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์และรักษาคำพูด เขาจะยึดมั่นนะคะ ยึดมั่นในคำคำตกลงอะค่ะ อ่า แล้วเขาก็จะรักษาคำพูดของเขาว่าเขาตกลงกับเราไว้ว่าจะทำอย่างนี้ อ่า แล้วเขาก็จะทำตาม ถ้าเขาผิดคำสัญญาหรือคำพูดเขาก็จะรู้สึกรู้สึกผิด อ่า แล้วเราก็จะมาคุยกัน คุยกันในในสไตล์ที่แบบว่าไม่ไม่ได้ไปกดดันอะไรเขานะคะแม่หญิงก็คือจะคุยกันในลักษณะแบบให้เขามีความสุขอะค่ะแม่หญิงค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือที่เด่นๆก็คือเรื่องของกิจกรรมอะค่ะ กิจกรรมนอกห้องเรียน ในขณะที่เด็กทั่วไปเรียนอยู่ในโรงเรียน ทางถ้าเผื่อจัดบ้านเรียนเนี่ยเราได้มีโอกาสมากกว่า มีความมีมีสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราอยากเรียนอะไร ลูกเราสนใจตรงไหน ในช่วงเวลานี้ เราก็จัดให้เขาได้ตรงตามความต้องการของเขา ในขณะที่ถ้าเรียนในโรงเรียนเราต้องเรียนไปตามระบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันจะมีไหมที่แบบเช้าตื่นเช้ามามานั่งทำอาหารเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันในโรงเรียนมันไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะแม่หญิง คือเขาจะได้พัฒนาทักษะในด้านนี้ไปด้วยค่ะ
อ่าจากสิ่งที่เราเห็นค่ะแม่นุ่นสื่อสารว่าในมุมของการทำโฮมสคูลที่ดำเนินมาเรื่อยๆนะเห็นพัฒนาการที่เติบโตของน้องภูมิใจเลยทีเดียวนะคะสัมผัสได้จากสิ่งที่แม่นุ่นสื่อสารมาคือมีการเลือกใช้กิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะตามตัวผู้เรียนค่ะเราเห็นความยืดหยุ่นการปรับตัวเยอะทีเดียวค่ะคุณผู้ฟังเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะเสิร์ฟให้ตามที่ลูกสนใจได้แล้วก็เจาะลึกไปในส่วนที่ยังอยากเรียนอยากรู้อยู่นั่นเองนะคะอ่ะอันนี้อาจจะเป็นมุม keyword ดีๆที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ของบ้านเรียนน้องภูมิใจนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแตะไปถึงกิจกรรมที่น้องสนใจหน่อยค่ะแม่นุ่น เผื่อมีบ้านไหนแบบกิจกรรมคล้ายๆกันหรือว่า โอ้ เราก็ทำเหมือนกันนะ เออ จะได้แบบแบ่งปันว่าเราก็มีเพื่อนเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้ค่ะ ชวนแม่นุ่นเล่าถึงกิจกรรมที่น้องภูมิใจสนใจแล้วก็ทำในช่วงนี้หน่อยค่ะ
อ่ากิจกรรมที่สนใจเป็นพิเศษนะคะก็อยากให้พ่อแม่คุณพ่อคุณแม่ที่ทำโฮมสกูลอยู่ก็อ่าทำใจร่มๆสบายๆนะคะ <laughs> คือน้องแบบสนใจไปตามวัยค่ะคุณแม่คะก็คือเราอย่าไป ยึดติดว่าเอ่อตรงนี้วัยนี้ต้องทำอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาจะเปลี่ยนไปตามวัยแล้วก็ความสนใจตาม เอ่อพฤติกรรมตามสังคมของเขาอะค่ะแล้วแต่แล้วแต่ว่าเขาจะอยู่ยังไงก็คือ เมื่อก่อนของภูมิใจจะชอบเป็นเลโก้เป็นหุ่นยนต์แล้วก็ชอบศึกษาเรื่องของปลาทะเลสัตว์ทุกชนิดเขาจะรู้จักหมด แล้วก็ชอบว่ายน้ำนะคะแล้วก็ศึกษาญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่ก็คือศึกษาด้วยตนเองก็คือเขาอย่างที่บอกค่ะใฝ่รู้ด้วยตัวเองอะค่ะ ก็คือ ดูจากแอปแอปพลิเคชันแล้วก็หัดเอาซึ่งตอนนี้ก็จะเปลี่ยนไปแล้วคือเขาเริ่มโตขึ้นนะคะความสนใจก็จะเปลี่ยนไปคือตอนนี้ก็จะมีตีกลอง มีไปเรียนตีกลองมีชอบชอบมากแล้วก็เรื่องของภาษาอังกฤษตรงเนี้ยค่ะแม่หญิง ซึ่งก็คิดว่ามันก็น่าจะพัฒนาไปต่อได้เรื่องของภาษาอังกฤษก็เอาไว้สำหรับ สืบค้นหาข้อมูล ทางอินเทอร์เน็ตที่เป็นอีก อีกภาษาหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีข้อมูลที่ดีๆกว่าในของภาษาไทยอะไรเงี้ยค่ะแม่หญิง
จากการสังเกตของแม่นุ่นด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่น้องภูมิใจ เปิดเผยหรือฉายแสงค่ะ คุณผู้ฟังค่อยๆเติบโตมานั่นเองค่ะ มีมุมของการปรับเปลี่ยนกิจกรรมด้วยนะคะ ที่บางกิจกรรมตอนเด็กๆทำอยู่ แต่เติบโตมาแล้วนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ รวมถึงคำแรกเลยค่ะ ที่แม่นุ่นบอกว่าให้คุณพ่อคุณแม่ทำใจร่มๆนะคะ อันนี้คำสื่อสารที่หลายๆครอบครัวก็สื่อสารกันด้วยนะความเป็นโฮมสคูลหรือการเติบโตที่ค่อยเป็นค่อยไปอาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เหมือนกับการปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะแม่นุ่น เออ ค่อยๆโต ค่อยๆเฝ้ากันไปนะคะ แล้วก็อันไหนที่อาจจะแบบใบเสียกิ่งไม่ดีอะไรอย่างนี้นะ เราก็ตัดตัดแต่งแต่งได้ตามระยะทางนั่นเองนะคะ อ่ะ มาถึงเรื่องของความเป็นโฮมสคูลแล้ว เราขออนุญาตแตะไปถึงเรื่องของงานวิจัยที่แม่นุ่นได้เลือกทำเป็นโปรเจกต์ด้านการศึกษาหน่อยดีกว่าเนาะ เพราะว่าเป็นมุมของการพัฒนาที่เชื่อว่าน่าจะเอาไปปรับใช้กับเอ่อบ้านเรียนของแม่นุ่นเองได้ด้วย รวมถึงน่าจะเอาไปพัฒนาในรูปแบบวงการการศึกษาได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวชวนแม่นุ่นพูดถึงจุดเริ่มต้นหน่อยค่ะ
ได้ได้ค่ะแม่หญิงคือจุดเริ่มต้นของการเข้ามาศึกษาที่สถานศึกษาแห่งนี้นะคะมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็คือว่าคือนุ่นได้ทำงานร่วมงานกับท่านพระอาจารย์ ท่านให้งานชิ้นหนึ่งมาทำแล้วก็ทำไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆคือช่วยงานท่านนะคะก็คือช่วยงานทางด้านการศึกษานี่แหละค่ะแม่หญิง ค่ะทำให้เราแบบเข้าไปคลุกคลีในเรื่องของการศึกษา ท่านก็เลยชวนมาเออมาเรียนเพิ่มเติมความรู้สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาที่นั่น ซึ่งตอนเข้าไปค่ะก็เอ่อมหาลัยเนี้ยคือเป็นมหาลัยของพระสงฆ์ใช่ไหมคะ อ่ะเป็นการบูรณาการหลักธรรมเข้ากับการศึกษาการบริหารการศึกษา ก็จะมีพวกคุณครู <laughs> เยอะมากเข้าไปเรียนกันแล้วก็มีท่านผอโรงเรียนผอเขตอย่างนี้ก็มีนะคะก็คือเราจะได้รู้จักกับแวดวงการศึกษาเยอะเลย ซึ่ง คือ เวลาเราพูดว่าเราอยู่โฮมสคูลเราทำโฮมสคูล เป็นที่น่าแปลกใจมากเลยค่ะแม่หญิงว่าคุณครูไม่รู้จักโฮมสคูลค่ะคือรู้จักแบบเผินๆแต่ไม่รู้ว่าแล้วยังไงคืออะไรเรียนยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีใครเข้าใจถึงบริบทตรงนี้เลยรวมถึงอาจารย์ที่อยู่ในมหาลัยก็คือแบบทุกคนก็สนใจ เออตื่นเต้นน่าสนใจแบบทุกคนแบบ Amazing กับเรื่องนี้หมดเลยค่ะซึ่ง เออเราก็นึกว่าอืมเรื่องนี้มันใหม่จริงๆเนาะสำหรับการศึกษาไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยเป็นที่มาในช่วงของโปรเจกต์เอ่อตอนปีสองก็คือเขาต้องให้ทำอ่างานวิจัยก็เลยคิดว่าเรื่องเนี้ยน่าจะเป็นที่เหมาะกับเราที่สุดเพราะว่าเราก็ทำการศึกษาเอ่อจัดการบ้านเรียนโฮมสคูลอยู่แล้วก็ เออมันน่าจะมีแนวทางอะไรที่บ้านอื่นๆทำแล้วเรายังไม่เห็นก็เลยอยากจะศึกษาตรงนี้ค่ะแม่หญิง
อ่าและด้วยเหตุนี้ค่ะคุณผู้ฟังแม่หญิงก็เลยชวนแม่นุ่นมาคุยกันนะคะ เพราะว่าในจังหวะของการเติบโตที่มีโฮมสคูลมาจริงๆเอ่อมีปรากฏอยู่ในกฎหมายมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนาะตามพรบการศึกษานั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นจังหวะของการเติบโตของรูปแบบการศึกษาสังคมที่เปิดกว้างมากขึ้นด้วย จึงทำให้โฮมสคูลเป็นที่นิยมมากขึ้นนะคะ รวมถึงวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีค่ะคุณผู้ฟังที่บอกแล้วว่า Gen Alpha หรือว่า Generation Alpha ที่เป็นกลุ่มเด็กที่เกิดมาในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขึ้นไปอะนะคะ เขาจะอยู่ในแวดวงของเทคโนโลยีอุปกรณ์ดิจิทัลทั้งหลายนะคะ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างจากคุณปู่คุณย่าหรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่อย่างรุ่นเราๆนะ ที่อาจจะยังต้องเรียนรู้ โอ้ยอุปกรณ์ใหม่มาอีกแล้ว เอ่อ การเรียนรู้ในรูปแบบใหม่มาอีกแล้ว เราก็ต้องปรับตัวกันไป ทีนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญทีเดียวค่ะ ที่ชวนให้ได้มาร่วมกันศึกษา มีงานวิจัยเกิดขึ้นหลายชิ้นนะคะ แต่ว่าชิ้นนี้ที่ชวนแม่นุ่นมาคุยเพราะว่าเกิดจากคุณแม่ที่เป็นโฮมสคูลค่ะ และเลือกที่จะทำงานวิจัยเกี่ยวกับด้านการศึกษาในรูปแบบนี้นั่นเองนะคะ หนึ่งในเป้าหมายที่แม่นุ่นบอกก็คือการที่เด็กเจนนี้เนี่ยค่อนข้างเก่งเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็ การจัดบ้านเรียนเนี่ยน่าจะทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ที่ล้อกันไปได้ หรือว่าส่งเสริมศักยภาพนี้ให้เติบโตไปด้วยกันได้ มีประเด็นหลายประเด็นทีเดียวที่อาจจะเกิดเป็นคอนฟลิกต์ขึ้นมาหรือว่าปมปัญหาจากการมีเทคโนโลยีที่เติบโตรวดเร็ว ซึ่งคุณพ่อคุณแม่อาจจะปรับไม่ทัน เราจะทำอย่างไรกัน อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายหรือแรงบันดาลใจที่แม่นุ่นบอกนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้แม่นุ่นสื่อสารให้ฟังดีกว่า จากในความตั้งใจของแม่นุ่นเอง เรา อยากให้งานวิจัยนี้มันเกิดขึ้นมาเป็นแบบไหนอย่างไรใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างค่ะ
ก็คือจะบอกเอ่อเรียนพ่อแม่ที่ทำโฮมสกูลอยู่อะค่ะว่าเอ่อจากที่แม่ดูใน Facebook โซเชียลต่างๆเนี่ยก็คือจะเห็นว่า เขาลงรูปลูกในการทำกิจกรรมแต่ เราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่ากิจกรรมเนี้ยมัน ต้องการอะไรหรือสื่ออะไรหรือได้อะไรคุณพ่อคุณแม่มีวิธีกับการคิดยังไงถึงจะจัดกิจกรรมนี้ออกมาได้ที่เราเห็นนี่คือปลายทางในโซเชียลนี่คือปลายทางที่เขาทำกันใช่ไหมคะแต่ แม่เนี่ยจะไปดูว่าเขาทำไมถึงคิดอย่างนี้ถึงทำกิจกรรมนี้ออกมาค่ะในกระบวนการนี้ก็คือเราอยากรู้เรื่องของกระบวนการเรียนรู้ว่าเขาใช้สื่อเทคโนโลยีในการหาความรู้ยังไง แล้วก็มีการควบคุมเรื่องของเทคโนโลยียังไงบ้าง ให้แบบเอ่อไม่ไม่เกินไปไม่เยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องของการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน แต่ละบ้านก็แตกต่างกันนะคะจะเห็นแบบหลากหลายมาก แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของการประเมินผลค่ะแม่หญิง การประเมินผลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสุดเลย เอ่ออยากจะบอกว่าคือมันมีได้หลากหลายใช่ไหมคะหลากหลายรูปแบบแล้วก็ประเมินรอบด้านได้เลย เอ่อแม่คิดว่าตรงเนี้ยค่ะคือจุดเด่นของทางโฮมสกูลเลยที่เราสามารถทำได้ แตกต่างจากทางทางโรงเรียนซึ่งแบบเป็นการประเมินแบบแบบเดียวกันหมด ทั้งห้องทั้งชั้นเรียน ที่ผ่านมาค่ะเราก็จะเห็นในด้านการศึกษาพูดถึงเรื่องของผู้เรียนเป็นศูนย์กลางใช่ไหมคะ การสร้างองค์ความรู้ในให้เด็ก ห้องเรียนกลับด้านหรือว่าการใช้ทฤษฎีพหุปัญญาในการจัดการเรียนการสอนแต่จริงๆแล้วคือ มันสามารถทำได้ไหม อ่าในระบบโรงเรียนก็คือมันอาจจะทำได้แต่มันมันยากค่ะแม่หญิงเพราะว่าจำนวนนักเรียนเยอะใช่ไหมคะ ถ้าเราจัดมาในเนี้ยค่ะในรูปแบบของโฮมสกูลค่ะนุ่นว่ามัน แม่ว่ามันมันมีความเป็นไปได้แล้วก็มันเกิดผลลัพธ์กับผู้เรียนได้อย่างอย่างดีและมีประสิทธิภาพเลยค่ะแม่หญิง ประโยชน์ที่ได้จากงานวิจัยในที่กำลังจะทำนะคะคิดว่าน่าจะได้อย่างแรกคือแม่ได้เรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ในเรื่องของแนวทางการจัดการเรียนการสอนของบ้านเรียนเนี่ยค่ะ ในแต่ละบ้านทำยังไง เราก็ เอ่อ มีแนวทางในการพัฒนาบ้านเรียนของเรา อีกเรื่องนึงก็คือประโยชน์ที่ได้ตรงนี้ก็คืออย่างอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยอะค่ะ แล้วก็ครู ท่านผอ.โรงเรียนที่เข้าร่วมในการวิจัยค่ะ ท่านจะได้รับรู้ ได้มาเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของโฮมสคูลมากขึ้น แม่ว่ามันน่าจะเป็นการสร้างเครือข่ายได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในอนาคตเราอาจจะได้ทำงานร่วมกันหรือเข้าไปใช้ทรัพยากรในโรงเรียนด้วยก็ได้ ประโยชน์ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของผู้ที่สนใจบ้านเรียนหรือกำลังตัดสินใจที่จะทำบ้านเรียนอยู่ค่ะ แล้วก็ยังไม่มีความรู้ หากได้มาอ่านงานวิจัยเล่มนี้ก็คือเป็นงานวิจัยของสำหรับคนที่เริ่มไม่มีความรู้มาก่อน <laughs> เป็นงานวิจัยสำหรับคนที่ทำเรื่องของโฮมสกูลจริงๆอะค่ะ คืองานวิจัยโฮมสกูลเนี่ยมีหลากหลายมีเยอะมากนะคะ อยากให้แม่ๆเข้าไปลองศึกษาค้นคว้าดูนะคะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวเองมากค่ะ แล้วก็เป็นการพัฒนาลูกที่ ที่ดีอย่างหนึ่งอะค่ะ อยากให้พ่อแม่ที่กำลังตัดสินใจนะคะ ก็ให้มีความมั่นใจ มั่นใจแล้วก็มั่นใจในตัวเองด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือมั่นใจในลูก ในลูกด้วยอะค่ะ
อ่า เป็นคำการันตีถึงจากแม่นุ่นนะคะ ในเรื่องของความมั่นใจชัดเจนนะ ว่าเราสามารถที่จะสร้างพลังใจที่ส่งต่อจากเรานี่แหละให้ลูกได้นะคะ ด้วยความมั่นใจที่มีให้กันนั่นเองค่ะ เรียกว่างานวิจัยของแม่นุ่นน่าจะเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานโปรเจกต์การศึกษานะคะ ที่จะเป็นข้อมูลที่สะท้อนเรื่องของการเรียนรู้ที่หลากหลายได้นะคะ รวมถึงครอบครัวเจนอัลฟาทั้งหลายที่ เอ๊ะ ฉันจะเรียนรู้ไปกับลูกยังไง จะสอนกันยังไงนะคะ น่าจะได้เป็นชิ้นงานที่เอาไว้ศึกษาเพิ่มเติมกันได้เลยทีเดียวค่ะ ในช่วงท้ายนี้นะคะ เดี๋ยวให้แม่นุ่นฝากเป็นกำลังใจรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากจะสื่อสารอะไรถึงพื้นที่การศึกษาในรูปแบบโฮมสคูลนะคะ เชิญแม่นุ่นได้เลยค่ะ
ก็อยากจะสื่อสารกับทาง อ่า คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ แล้วก็ เอ่อ เอ๊ะ จะทำยังไงดี จะเริ่มตรงไหน อะไรยังไง คือไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นกังวลตรงนี้ค่ะ คือเรามีอินเทอร์เน็ต เรามีข้อมูลเทคโนโลยีเยอะแยะมากเลยค่ะ อย่างแรกคือศึกษาข้อมูลจากหลักสูตรแกนกลางก่อนนะคะ แล้วก็คู่มือบ้านเรียนมีนะคะ หาโหลดได้เลย แล้วก็เข้าไปในกลุ่ม Facebook ค่ะ เอ่อ แล้วก็ลองเขียนโครงสร้างของ เอ่อ แผนของเราคร่าวๆนะคะ เอาตามบริบทของบ้านเราเลยค่ะ แล้วก็ เอ่อ ที่นี่ดีตรงที่แบบ อืม มีรุ่นพี่ค่ะ คอยดูแลให้กำลังใจ คือไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยค่ะ คือของนุ่นก็ได้แม่หญิงเนี่ยค่ะ ตั้งแต่เริ่มก็คือแม่หญิงเป็น เอ่อ คนที่ตรวจดูให้แบบทุกบ้านเรียนเลยค่ะ ก็คืออยากจะให้แบบ เอ่อ แม่ๆ พ่อๆ ก็ มีกำลังใจ แล้วก็มุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ทำได้ค่ะ คือเรา เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ ร่วมมือกันนะคะ แล้วก็คิดว่านะคะ ถ้าใครคิดว่าแบบ เอ่อ เราไม่เก่งเลย เราจะทำบ้านเรียนได้ไหม อันนี้ไม่ต้องกังวล เพราะว่าผู้จัดการศึกษาค่ะ คือไม่ ไม่ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่ง แต่ว่ามีความสามารถในการบริหารจัดการ แล้วก็ เอ่อ วางแผนการศึกษาให้ลูกนะคะ ร่วมได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณรุ่นพี่ค่ะ ทุกๆท่านเลยค่ะ ที่อยู่สู้มาในบ้านเรียนนะคะ มีอะไรที่พอช่วยเหลือกันได้ก็ยินดีค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็ได้ทั้งกำลังใจแล้วก็ได้มุมคิดในเรื่องของความมั่นใจในความเป็นคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ไม่ต้องเก่ง แต่เรามีความกล้าที่จะก้าวสู่ในทิศทางที่เลือกเดิน รวมถึงเราจะพาลูกไปในทิศทางไหนนั่นเองนะคะ วันนี้รายการห้องเรียนฟ้ากว้าง ขอบคุณแม่นุ่นมากๆเลยค่ะ ที่มาร่วมกันแบ่งปันพูดคุย รวมถึงการลงมือทำสรรสร้างการสะท้อนการเรียนรู้ที่เป็นลายลักษณ์อักษรในรูปแบบความหลากหลายของโฮมสคูลนั้นให้เกิดขึ้นและเราน่าจะได้เห็นชิ้นงานที่ได้เรียนรู้กันในอนาคตนั่นเองค่ะ วันนี้ขอบคุณแม่นุ่นมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จากการเรียนรู้ที่ค่อยๆเติบโตค่ะ ไปสู่ความเป็นโฮมสคูลที่สรรสร้าง The Learner ให้เกิดขึ้นได้ สู่การเรียนรู้อย่างตลอดชีวิตนั่นเองนะคะ คุณผู้ฟัง สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ ห้องเรียนฟ้ากว้างการศึกษาที่ไม่มีวันสิ้นสุด สวัสดีค่ะ
This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.